สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ซี พี แรม ข้าวตราฉัตร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD สามสิบหก ค่ะ วันนี้เนี่ยกรพามคุณผู้ชมมาในสถานที่ที่อาจจะแตกต่างไปสักนิดนึง เพราะว่ากรอยู่ที่สัมผัสเวลาแกลเลอรี่ค่ะที่นี่มีความโดดเด่นมากนะคะ เพราะว่าเขามีงานหัตถกรรมค่ะ ที่มีดีไซน์ทันสมัยแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ มาจัดแสดงอยู่ที่นี่ แล้วก็สามารถที่จะช้อปปิ้งได้เลย รวมทั้งในสถานที่เดียวกันนี้ ก็ยังมีคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่มัทฉะชาเขียวนะคะ ที่โอ้โหอร่อยมากๆเลย รวมทั้งไอศครีมโฮมเมดด้วย เป็นยังไงคุณผู้ชมห้ามพลาดในช่วงการรีวิวด้วยนะคะ แล้ววันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ Talk of the Town คุณผู้ชมคะมาดูการลงนามความร่วมมือเพื่อเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทางมาดามลุยส์กับทางวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกค่ะ
วงการบิวตี้และกีฬาคึกคักเมื่อมาดามลุยส์แบรนด์สบู่พรีเมียมแถลงข่าวเป็นผู้สนับสนุนหลักการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สาม ฤดูกาล พร้อมชวนคนรักกีฬาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่แห่งการล้างหน้าเพื่อผิวสวยรับฤดูร้อน
สบู่มาดามหลุยคือสบู่ของคนไทยผลิตด้วยคนไทยแล้วก็อยากจะสนับสนุนนักกีฬาไทยนะคะก็เลยมาสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยหรือว่าหลายๆคนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าศักยภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยตอนนี้เก่งมาก นะคะแล้วก็อยากที่จะเป็นส่วนร่วมของความชนะ กับนักกีฬาไทยรอบนี้นะคะเราคิดว่าการที่เข้ามาสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยอันเนี้ยเป็นการที่ เราช่วย เชียร์แล้วก็ช่วยโปรโมทนักกีฬาทั้งหลายอะค่ะมาเป็นกำลังใจให้นักวอลเลย์บอลทุกคนนะคะและเราจะได้เห็นดาวรุ่งของนักกีฬาใหม่ๆค่ะ
แบรนด์สบู่มาดามลุยส์มีความตั้งใจที่อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันวงการกีฬาไทย โดยมีความคาดหวังว่าจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่มีความสามารถด้านกีฬา และเป็นกำลังใจให้พัฒนาฝีมือสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตค่ะ
และสำหรับกิจกรรมดีๆจากทางกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะ เพื่อที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับเด็กๆ ล่าสุดมีเครือข่ายที่ชื่อว่า All for Education ร่วมคิดร่วมสร้างเพื่อเด็กทุกคนค่ะ
หอการค้าไทยร่วมกับ กสศ และ ที ดี อาร์ ไอ เปิดตัวเครือข่าย All for Education หอการค้า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพื่อระดมทุนและทรัพยากรในหลากหลายมิติ สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ ประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญในศาสตร์สาขาต่างๆ รวมถึงบุคลากรและเครือข่ายการทำงาน
จากที่เราได้มีการจัดสัมมนา เราก็คงจะได้รวบรวมนะฮะสิ่งต่างๆเนี่ยภายในหอการค้าของเราซึ่งมีคณะยุทธศาสตร์ถึง สามสิบสาม คณะนะเราก็จะดูว่าส่วนไหนเนี่ย <coughs> ที่เราสามารถจะขับเคลื่อนได้เร็วนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือคงจะต้องเสนอให้ทางรัฐบาลนะครับในการช่วยผลักดันในสิ่งต่างๆที่ทั้งห้าภาคนั้นได้นำเสนอให้กับรัฐบาลด้วยครับ
การศึกษาเป็นสิ่งบ่งชี้ความก้าวหน้าของแต่ละประเทศ ดังนั้นปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จึงเป็นรากฐานสำคัญของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ทั้งสามหน่วยงานจึงร่วมกันยกระดับการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนในการจัดการศึกษาในพื้นที่ ผ่านการระดมทรัพยากรเพื่อขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาให้ตอบโจทย์ความต้องการด้านทุนมนุษย์ค่ะ
คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้สึกสงสัยนะคะ ว่าทำไมฉันกินคอลลาเจนมาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่รู้สึกหรือไม่เห็นผลเลย วันนี้ Rejuvene Collagen จะมาบอกคุณผู้ชมนะคะว่าวิธีกินคอลลาเจนแบบไหนให้ได้ประโยชน์สูงสุดไปติดตามเลยค่ะ
รู้หรือไม่ทานคอลลาเจนอย่างไรให้ได้ประโยชน์ง่ายๆ ควรทานคอลลาเจนตอนท้องว่างและดื่มน้ำตามมากๆ จะทำให้ได้รับประโยชน์จากคอลลาเจนได้มากที่สุด นอกจากนี้ควรทานคอลลาเจนที่มีส่วนผสมของวิตามินซี หรือทานร่วมกับวิตามินซี จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีขึ้น ที่สำคัญคือเลือกทานคอลลาเจนที่มีขนาดเล็ก อย่างคอลลาเจนไดเปปไทด์ เพราะสามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้เร็ว และมีประสิทธิภาพ เพราะคอลลาเจนไดเปปไทด์เป็นคอลลาเจนเปปไทด์สายสั้น มีขนาดโมเลกุลที่เล็กที่สุด ร่างกายจึงดูดซึมได้เร็ว และถูกนำไปใช้ในส่วนประกอบของการสร้างผม ผิวหนัง เล็บ และกระดูกได้ง่าย ช่วยในการเสริมสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ให้เติมเต็มริ้วรอย ลดความเหี่ยวย่นของผิว และดูอ่อนเยาว์
รีจูเน่คอลลาเจนนอกจากจะมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์แล้วยังมีคอลลาเจนไดเปปไทด์ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถดูดซึมได้ดี และมีส่วนผสมจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ถึง หก ชนิด และมีสารสกัดจากส้มและวิตามินซีที่สามารถทำให้ร่างกายของเรานำคอลลาเจนไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณความรู้คู่ผิวใสกับรีจูเน่คอลลาเจนด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เนี่ยก่อนอยู่กับมัทฉะสามแก้ว signature นะคะของร้านสัมผัสเวลาค่ะต้องบอกเลยว่าโอ้โหมัทฉะที่นี่เป็นมัทฉะออร์แกนิกส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะสามารถเลือกได้หลายรสชาติแต่ที่เลือกมาสามแก้วนี้นี่คือมัทฉะมะพร้าวมัทฉะเก๊กฮวยและมัทฉะลำไยค่ะใครที่ชอบหวานน้อยมากๆมาที่มัทฉะมะพร้าวนะคะหวานกลางๆมัทฉะเก๊กฮวยแล้วก็หวานขึ้นมาอีกนิดนึงคือมัทฉะลำไยแต่ทุกตัวได้สุขภาพที่ดีแน่นอนอย่าลืมนะคะมาชิมกันได้ที่ร้านสัมผัสเวลาวิภาวดี ยี่สิบ แยก สิบสอง นั่นเองเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ Talk Today สนับสนุนโดย The New Mu X B Uncharted Talk to you และช่วงนี้รายการของเราค่ะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกบ้างไปติดตามเลยค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้พิจารณาคัดเลือกเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติในสาขาต่างๆ เพื่อเข้ารับพระราชทานโล่รางวัลในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปีนี้ ซึ่งกรมหม่อนไหมได้พิจารณาคัดเลือกเกษตรกรสาขาอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เพื่อเข้ารับพระราชทานโล่รางวัลดังกล่าว โดยเกษตรกรผู้ที่ผ่านการคัดเลือก คือนายพินิจแก้วพิมาย เป็นเกษตรกรสาขาอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ในพื้นที่บ้านดงบัง ตำบลดงบัง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ
อาชีพการปลูกหมอนเลี้ยงไหมของเราเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เป็นภูมิปัญญาที่อยู่กับคู่ของเราตลอดไปนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมันมีรายได้ที่แน่นอนนะครับนะครับ ขออนุญาตว่าท่านนะครับเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ดำเนินการตามที่เกณฑ์กำหนดมีความคิดริเริ่มต่างๆ แล้วก็มีผลงานผลงานท่านจะเก็บไว้คนเดียวนะครับ เผยแพร่ให้เกษตรกรรอบข้างเขาได้ดำเนินการด้วยนะครับ ตรงนี้ท่านก็จะสามารถเข้าเป็นอย่างคุณพินิจได้นะครับ ก็จริงๆเราอยากให้ทุกท่านเป็นแบบคุณพินิจทุกคนนะครับ ก็โอกาสต่อไปทุกคนก็อาจจะมีส่วนด้วยครับ
อยากให้ชวนกันหลายๆผู้หลายๆคนมาช่วยกันปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนมากและเขาทำรายได้แก่ให้ครอบครัว ทำให้ครอบครัวมีรายได้ดีผมชอบ อาชีพนี้มากเลยครับผมก็เลยยึดอาชีพนี้จนถึงปัจจุบันนี้จนผมได้เป็นตัวแทนเกษตรกรแห่งชาติสาขานี้ระดับประเทศผมขอขอบคุณมากๆครับผมชอบอาชีพนี้และก็อยากให้พี่น้องเราทุกคนไวพากันกลับคืนมาใช้อาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก
เกษตรกรสาขาอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่ได้รับพระราชทานโล่รางวัลในปีนี้ ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้อาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เป็นที่แพร่หลายในชุมชน โดยเผยแพร่ความรู้ให้กับสมาชิกและเยาวชนในชุมชน อีกทั้งยังส่งเสริมการสร้างทายาทสืบสานอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สาวไหมและทอผ้าไหม เพื่อเป็นอาชีพสร้างรายได้ และสืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมในอาชีพของคนในชุมชน ให้เกิดความยั่งยืนสืบไปอีกด้วย
และสำหรับคนที่ชื่นชอบผลไม้ไทยแหมหน้าร้อนแบบนี้ผลไม้ออกมาเยอะแยะเลยนะคะ ฟังทางนี้ค่ะ เพราะว่าทางไอคอนสยามเขาร่วมกับเมืองสุขสยามนะคะ จัดงานที่ชื่อว่า Amazing Thai Fruit Paradise สองพันยี่สิบสี่ ยกทัพผลไม้ไทยเกรดพรีเมียมค่ะ ที่อร่อยที่สุดสายพันธุ์ดีที่สุดสดที่สุด ส่งตรงจากสวนมาให้คุณผู้ชมได้เปิดประสบการณ์ความอร่อยกันค่ะ
ไอคอนสยามร่วมกับเมืองสุขสยามและเดียทัมมี่ พร้อมด้วยเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนผลไม้ทั่วประเทศ ต้อนรับฤดูกาลมหัศจรรย์แห่งผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัดสรรผลไม้เกรดพรีเมียมคุณภาพส่งออก ผลผลิตตรงตามฤดูกาล ซึ่งเป็นช่วงที่ผลไม้อร่อยที่สุด คุณภาพดีที่สุด มาจัดจำหน่ายที่เมืองสุขสยามและเดียทัมมี่ไลฟ์สไตล์ซูเปอร์มาร์เก็ต ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
ในงานเนี่ยเรารวบรวมผลไม้จากทุกภูมิภาคของประเทศไทยที่อร่อยที่สุดในช่วงฤดูกาลปัจจุบันนี้ในช่วงฤดูกาลนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประมาณเดือนเมษาพฤษภานะครับสุขสยามไอคอนสยามเนี่ยจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นประจำทุกปีนะครับจัดติดต่อกันมาเป็นเวลาหกปีแล้วตั้งแต่ปี สองพันสองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาสายพันธุ์โดยที่สุขสยามเนี่ยให้เกษตรกรที่ปลูกผลไม้นะครับนำผลไม้มาขายในเมืองสุขสยามเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนมังคุดเงาะนะครับส้มโอทับทิมสยามจากปากพนังแล้วก็ส้มโอขาวน้ำผึ้งส้มโอขาวใหญ่จากสมุทรสงครามนะครับได้นำผลไม้ต่างๆทุกภูมิภาคเนี่ยมาให้ประชาชนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองสุขสยามในช่วงขณะนี้ในเวลานี้เนี่ยได้ชิมผลไม้ที่มีรสชาติที่อร่อยตรงถูกต้องตามฤดูกาลซึ่งเราได้จัดมาจำนวนมากนะครับทุกๆสายพันธุ์แล้วปอกให้เสร็จนะครับสามารถที่จะมาซื้อที่นี่แล้วปอกทานได้ที่นี่เลยนะครับ
เมืองสุขสยามและเดียทัมมี่ได้นำทุเรียนจากทั้งสายพันธุ์พิเศษหารับประทานได้ยากมาจำหน่ายภายในงาน รวมถึงผลไม้ที่ดีที่สุดของฤดูกาล อร่อยที่สุดจากสวนทั่วทุกภาคในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดเหลือง สามร้อย ยอด มังคุด หนึ่งร้อย ปี ขนุนสามสี น้อยหน่าเพชรปากช่อง เงาะลองกอง ลิ้นจี่ฮงฮวย ลิ้นจี่จักรพรรดิ ลำไยพวงทอง และอีกมากมายค่ะ ไทยวัสดุในเครือเซ็นทรัลรีเทล ผู้ดำเนินธุรกิจค้าปลีกวัสดุก่อสร้างและสินค้าตกแต่งบ้าน ภายใต้แบรนด์ไทยวัสดุและ บี แอนด์ บี Home เผยความสำเร็จจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอดขายทะลุเป้ากว่า สี่หมื่น ล้านบาท ด้วยงบลงทุนรวม เจ็ดพัน ล้านบาท พร้อมกางกลยุทธ์ ห้า ปี เร่งเครื่องสู่ความเป็นสุดยอดผู้นำธุรกิจค้าปลีกวัสดุก่อสร้าง และสินค้าตกแต่งบ้านในทุก channel
เราไม่มีสินค้าที่เป็น End consumer ให้ลูกค้าเนี่ยซื้อเข้าบ้าน เช่น ตู้เย็น แอร์ เฟอร์นิเจอร์ ผ้าม่าน จานชามนะฮะเราก็เลยคิดว่าการที่เราจะทำในอนาคตเนี่ยเราจะใช้ format ของไฮบริดสีขาวนะร้านสีขาว ไม่ว่าจะเป็นไทยวัสดุ cross กับ บี แอนด์ บี เข้าด้วยกันนะฮะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมาจุดจุดเดียวทั้งช่างและเจ้าของบ้านมาที่เดียวกัน ซื้อสินค้าได้ ในที่เดียว ณ ปีนี้เราจะเปิดให้ได้อีก เจ็ด สาขานะครับ ทำให้เรามีสาขาไฮบริดเนี่ยประมาณ สิบ กว่าสาขา สิบหก สาขานะครับ ก็จะทำให้ยอดขายเราน่าจะเติบโตต่อสาขาเพิ่มได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทิศทางการสร้างการเติบโตของไทยวัสดุในปีนี้ยังคงขับเคลื่อนการปูพรมขยายสาขาทุกภูมิภาคทั่วไทย ภายใต้แบรนด์ไทยวัสดุและ บี แอนด์ บี Home ตั้งเป้าขยายทุกโมเดลเจาะกลุ่มผู้รับเหมารายย่อย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม แห่งบนพื้นที่ขายรวมกว่า หนึ่งล้านสี่แสน ตารางเมตร นอกจากนี้ยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนธุรกิจฮาร์ดไลน์สีเขียวตามเจตนารมณ์ของเซ็นทรัลรีเทลในการผลักดันนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม
คุณผู้ชมคะที่สัมผัสเวลาแกลเลอรี่เนี่ยนะคะ นอกจากว่าเขาจะมีชามัทฉะที่อร่อยแล้วนะคะ เขาก็ยังมีไอศครีม homemade ค่ะ ที่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ามาทานไอศครีมที่นี่จะไม่เหมือนทานที่ไหนเลย เพราะว่าเนื้อของเขาก็คือเนื้อของผลไม้ แล้วก็เนื้อของมัทฉะที่จะได้เต็มๆเลยนะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็น signature เหมือนกันนะ คือไอศครีมรสเกนไมฉะ เกนไมก็คือว่าเอาชาไปคั่วนะคะ และนี่ก็คือรสสตรอเบอรี่ค่ะ นี่คือความอร่อยนะคะ ของสัมผัสเวลาแกลเลอรี่ที่มีทั้งมัทฉะและไอศครีมสุดอร่อยให้คุณผู้ชมได้ชิมกัน ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ Talk Today สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน Talk Together คุณผู้ชมคะผ้าไหมเนี่ยนับได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกของประเทศไทยนะคะ และอาชีพหนึ่งที่เราจะต้องอนุรักษ์และดูแลให้ดีนั่นก็คืออาชีพเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม โดยกรมหม่อนไหมค่ะถือได้ว่าเป็นผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่ากรมหม่อนไหมนั้นมีแนวทางการดำเนินงานในปีนี้ที่จะดูแลเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างไร วันนี้นะคะเรามีโอกาสได้มาพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมหม่อนไหมค่ะ ท่านพันจ่าเอกประเสริฐมาลัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณกรณ์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยได้ยินคำว่ากรมหม่อนไหมมานาน
ครับ ครับ
ดูแลเรื่องของการปลูกหม่อนและเลี้ยงไหมต้องมีสอง
ครับ
step นี้นะคะที่สำคัญเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าอยากทราบว่าในแนวทางยุทธศาสตร์ในการที่จะดำเนินนโยบายในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดครับ
ของกรมหม่อนไหมค่ะ เราดำเนินงานไปในแนวทางใดบ้างคะ
ครับ ก็ขอกราบเรียน เรียนคุณกรณ์และท่านผู้ชมครับ ในนโยบายของปี หกสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราก็ยึดนโยบายของรัฐบาล แล้วก็นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ
ค่ะ
ที่ใช้นโยบายเกษตรนำนวัตกรรมเสริมแล้วก็เพิ่มรายได้ พอนโยบายของท่านรัฐบาลและนโยบายของท่านรัฐมนตรีแล้วกรมหม่อนไหมเองก็มาแปลงนโยบายนะครับโดยปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เองเนี่ยผมให้แนวทางกับข้าราชการและ
ค่ะ
ของ บุคลากรในกรมหม่อนไหมเองทั้งหมดว่าทำยังไงจะมีการ เพิ่มเกษตรกรรายใหม่ให้หันเข้ามาปืลูกปลูกหม่อนแล้วก็เลี้ยงไหมนะเพิ่มผมให้เป้าไว้ประมาณไม่น้อยกว่าพันคนนอกจากนโยบายนี้แล้วยังมีนโยบายหลายๆตัวอย่างเช่นทำไมพันธุ์หม่อนพันธุ์ไหมเราก็มีเยอะแต่เรายังไม่ได้มีการเอาขึ้นมาขึ้นทะเบียนเพื่อให้เป็นพันธุ์แนะนำให้เกษตรกรนะครับสมัยก่อนก็จะมีพันธุ์พื้นบ้านเกษตรกรก็ใช้พันธุ์พื้นบ้าน
อ ม อืม อ๋อ
พื้นบ้านทั่วไปอะไรต่างๆนะครับเราทำยังไงที่จะมาปรับปรุงพันธุ์ให้มันมีเขาเรียกอะไรให้มีคุณภาพมีอะไรมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เป็นนโยบายที่ผมให้มาเป็นอธิบดีก็เลยให้ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไม หน่วยงานอื่นๆหรือพืชอย่างอื่นเนี่ยเขาจะมีการขึ้นทะเบียนพันธุ์อะไรต่างๆมีปรับปรุงพันธุ์มากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างข้าว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเห็นชัดเลย
เนี่ยข้าวเนี่ยเห็นชัดเลยวันนี้มีพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเอ๊ะแล้วทำไมหม่อนไหมของเราทำไมไม่มีการปรับปรุงพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
ทุกปีมี มีพันธุ์แนะนำสำหรับชาวนาที่ปลูกข้าวเสมอนะคะแต่ว่าในเรื่องของหม่อนไหมเนี่ยปรากฏว่ายังไม่มีทั้งๆที่มีพันธุ์หม่อนพันธุ์ไหมเยอะแยะ
ใช่ ครับ ยังไม่มีครับ ครับ
พันธุ์ไหมเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายพันธุ์ พันธุ์พื้นบ้านพันธุ์อะไรมากมายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางเราก็อยากจะมีพันธุ์แนะนำแล้วก็ขึ้นทะเบียน
เยอะแยะครับ ใช่ ครับ
อยากจะให้ท่านอธิบายตรงนี้หน่อยค่ะ
ทีมงานของกรมหม่อนไหมอย่าลืมว่าเป็นทีมงานในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์เนี่ยมีมีมีจำนวนมากนะครับก็เลยเป็นแนวทางก็ไปปรับปรุงพันธุ์โดยพันธุ์แรกที่เราได้ขึ้นทะเบียนเป็นพันธุ์แนะนำก็เป็นทับทิมสยามศูนย์หกคูณวนาสวรรค์นะครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ
คือ สองพัน นะ สองพัน
ค่ะ
มาผสมกันนะครับ
อืม
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กระบวนการเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เราก็เลยตอนนี้ได้มีพันธุ์พันธุ์แนะนำก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นศรีสะเกษเจ็ดสอง
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง ก็คือจริงๆศรีสะเกษก็คือเราเราพัฒนาเราปรับปรุงพันธุ์ที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หม่อนไหมที่ศรีสะเกษนะครับส่วนเจ็ดสิบสองนี้ก็คือปีนี้เป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่สิบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ทรงมีพระชนมพรรษา
ทรงมีพระชนมายุพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษาก็
ค่ะ
มีการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านด้วย
ค่ะ
ก็ไล่เจ็ดแล้วก็คิดเป็นใช้เลขเจ็ดสิบสองนะครับ
ชื่อนี้เลย ศรีสะเกษเจ็ดสิบสอง นอกจากศรีสะเกษเจ็ดสิบสอง
ครับ
มีพันธุ์อื่นไหมคะ ที่ตอนนี้เห็นบอกว่ากำลังพัฒนาเพื่อที่จะเป็นพันธุ์แนะนำ
ตอนนี้กลับเรียนว่าก็มีอีก สองพันซึ่งกำลังจะ
ค่ะ
ออกสู่ไวๆนี้นะครับจริงๆว่ามันผ่านคณะทำงานไปเรียบร้อยแล้วล่ะเพียงแต่ว่ายังมีรายละเอียดนิดหน่อย เจ หนึ่งศูนย์แปด คูณละหารทรายนะครับ
ค่ะ
ละหารทรายอันนี้พันนี่พันหนึ่งก็คือ เอ็น เอ เอ็น คูณ เจ หนึ่งศูนย์แปด เหมือนกันอันนี้เป็นลูกผสมเป็นพันธุ์ลูกผสมนะครับ
ค่ะ
สองพัน
ค่ะ
นี่เป็นพันธุ์ลูกผสมนะครับลูกผสมดีอย่างหนึ่งครับเวลาผลผลิตออกมาเนี่ยการเปลือกลังคุณภาพของเปลือกลังมันดีมันดีมากนะครับโดยเฉพาะ
อื ม
เจ หนึ่งศูนย์แปด บวกละหารทรายเนี่ยเหมาะมากเหมาะที่จะไปทำเป็น ผ้าเป็นผ้าห่มนะเป็นผ้าห่มก็บอกเป็นเป็นพันธุ์ที่ดีมากนะครับเป็นผ้าห่มใยไหมพวกนี้ครับ
อืม ค่ะอ๋อ ผ้าห่มใยไหมที่ว่าจะเย็น
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับก็ก็กำลัง
อื ม ๆ ๆ
กระบวนการก็จะได้เสร็จสิ้นในไม่ไม่ไม่นานนี้นะครับอันนี้เป็นสองพัน
ค่ะ ทางด้านของหม่อนที่บอกว่าเป็นอาหารของไหมสำคัญเช่นเดียวกัน ก็มีการปรับปรุงพันธุ์แล้วก็แนะนำด้วยไหมคะ
ครับจริงๆหม่อนเนี่ยเราทำของเรามีมานานแต่ยังอย่างที่ผมบอกอย่างจริงๆหม่อนเราจะเป็นพันธุ์อนุรักษ์นะ
ค่ะ
ในเรื่องของพันธุ์อนุรักษ์เราจะขึ้นทะเบียนเป็นพันธุ์อนุรักษ์ของเรานะเรามีประมาณสองร้อยกว่าสองร้อยยี่สิบหก
ค่ะ
พันใครจะคิดว่าหม่อนจะมีนะหม่อนมีถึงสองร้อยยี่สิบหกพันที่เรานะคนก็คิดว่าหม่อนทั่วไปนะ
ใช่ ค่ะ
แต่หม่อนของของที่กรมหม่อนไหมเราดูนี่จะเป็นหม่อนหม่อนสองชนิดชนิดแรกก็คือหม่อนที่กินใบหม่อนใบก็คือสำหรับเอาไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไหมนะครับอีกอันคือเป็นหม่อนผลสดซึ่งหม่อนผลสดเองเนี่ยสามารถที่จะไปแปรรูปแปรอะไรต่างๆเป็นชาใบหม่อนนะครับเป็นไวน์เป็นไวน์นะครับโดยเฉพาะไวน์ที่ลำพูนลองไปชิมดูครับผมจะชิมละนะว่าเนี่ยแหละเอาจากพันธุ์ของเราโดยเฉพาะพันธุ์ที่ที่เชียงใหม่
อืม อ๋อ เป็นไวน์ค่ะอร่อยเลย ค่ะ ค่ะ
อันนี้เชียงใหม่เป็นพันธุ์ที่เราปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมานะครับแล้วก็กระจายให้กับพี่น้องเกษตรกรก็ไปทำแปรรูปต่างๆนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับถ้าลองเข้ามาในอาชีพหม่อนไหมนะครับกรมหม่อนไหมเรามีหน่วยงานทั่วประเทศเรายินดีนะครับยินดีที่จะให้ให้ทั้งด้านด้านวิชาการให้ทั้งการสนับสนุนต่างๆนะครับนะครับแล้วก็จะเป็นรายได้ครับเป็นรายได้โดยก็เรียนกับเรียนว่านะนโยสโลแกนหรือนโยบายของของผมภายใต้กรมหม่อนไหมของปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เองเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังและอยากหวังมากที่สุดนะครับก็อยากให้เกษตรกรนะครับเราทำยังไงก็แล้วแต่ต้องกินอิ่มนอนอุ่นทุนมีแล้วก็หนี้หมดนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นนโยบายหรือเป็นแนวทางของให้ข้าราชการของกรมหม่อนไหมนะครับต้องทำให้ได้นะครับต้องทำตรงนี้ให้ได้นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าทุกๆคนทราบกันดีว่าผ้าไหมเนี่ยเป็นผ้าที่มีราคาแพง เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาแพง แต่หลายๆคนไม่ทราบว่าอาชีพเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกำลังขาดแคลนและกำลังต้องการมากยิ่งขึ้น
ครับ
วันนี้เราได้ความรู้มากมาย รวมทั้งนโยบายของทางกรมหม่อนไหมที่จะช่วยดูแลไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเอง
ครับ
การพัฒนาพันธุ์หม่อนพันธุ์ไหมเอง ให้ดียิ่งขึ้นและขึ้นทะเบียนด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
พันจ่าเอกประเสริฐมาลัย อธิบดีกรมหม่อนไหมมาพูดคุยกับเราค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณก่อนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆนะคะ สัมผัสเวลาแกลเลอรี่ที่วิภาวดี ยี่สิบ แยก สิบสอง ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ Rejune Collagen ด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Talk Today เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ